สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่นี่เมืองวิเชียรบุรีที่มีทุกอย่างในที่เดียวกัน ทั้งอาหารท่องเที่ยวในวิเชียรบุรีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ทางรายการโคกปรงโมเดลจะพาทุกท่าน ไปเยี่ยมชมสวนองุ่นเรือนมยุรา ตำบลโคกปรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ และวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากนายกิตติลิ้มศิริชัย นายอำเภอวิเชียรบุรี ได้ลงพื้นที่มาเยี่ยมชมสวนองุ่นแห่งนี้อีกด้วยครับ และทางรายการต้องขอขอบคุณอาจารย์มยุราตะกุดแก้ว อาจารย์ประมาณตะกุดแก้ว เจ้าของสวนองุ่นที่ได้ปลูกองุ่นมากกว่า เก้า สายพันธุ์ รวม ยี่สิบเจ็ด ต้น แม้จะปลูกมาได้เพียงแค่ หก เดือนกว่าๆ แต่สามารถให้ผลผลิตได้อย่างน่าพอใจอีกด้วยครับ เราไปร่วมพูดคุยกับนายกิตติลิ้มศิริชัย นายอำเภอวิเชียรบุรี และเจ้าของสวนองุ่นเรือนมยุรา ไปพบกันเลยครับ
ครับ วันนี้เราได้มาชมสวนองุ่นของตำบลโคกปงครับของท่านอาจารย์
ประมาณ
มยุรากับ
อาจารย์ประมาณ
อาจารย์ประมาณนะครับ ซึ่งเป็นสวนของที่เราจะสามารถที่จะมาซื้อขาได้นะครับเราตอนนี้เรามีหลายพันนะครับ มีได้ทราบว่ามีทั้งหมด เก้าพัน นะครับ ก็ท่านทุกคนที่สนใจนะครับ เชิญได้เลยนะครับ ทางไปมาสะดวกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ออร์แกนิก
ต้องขอเป็นออร์แกนิกปลอดสารนะครับ
ปลอด
ซึ่งรับประกันได้นะครับ ทางท่านนายกท่านกำนันโคกปรงเราก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับ อยากให้วิเชียรบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยวใครมาก็ได้แต่ว่ามาได้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ทุกที่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้หมดนะครับ ขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนายอำเภอ นายกิตติลิ้มศิริชัย นายอำเภอวิเชียรบุรี นางประภาสีทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกปรง นายพงศักดิ์ทองใจสด กำนันตำบลโคกปรงที่ทำการส่งเสริมเกษตรกรและส่งเสริมการท่องเที่ยวของตำบลโคกปรงและอำเภออีกด้วยครับ ไว้มาพบกันใหม่โอกาสหน้า ทางรายการต้องขอขอบคุณและขอลาไปก่อน สวัสดีครับ